สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2565 นะ เรามาดูกันว่าเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรในเดือนนี้นะ ไพ่ใบแรกนะคะ 2 เหรียญ 10 เหรียญ 2 ถ้วย The World 3 เหรียญ Justice Strength The Love The Fool The Hierophant โอเคค่ะ รู้สึก แทบจะไม่ต้อง ทายเลยนะคะสำหรับชาวราศีกันย์นะไพ่พลังงานของคุณน่ะเป็นไพ่พลังงานบวกในระดับแบบเต็ม100คะแนนเลยนะคะ คุณมีไพ่พลังงานของคุณเป็น2เหรียญนะ2เหรียญมันคือความรักความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่มันเป็นความรักความสัมพันธ์แบบ infinity นะคะมันเป็นความรักที่มันไม่สามารถที่จะเลิกลาตัดขาดกันได้นะมันเหมือนคุณและเขามีความมั่นคงให้แก่กันนะคะไม่ว่าจะมีเรื่องให้ขัดใจกันทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้หรือว่า มีปัญหากันมานะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลายมันเหมือนเป็นอะไรที่มันเหมือนเป็นแม่เหล็กสองขั้วนะไม่ว่าจะโกรธกันแค่ไหนคุณและเขาก็ยังต้องกลับมานะคะกลับมาคืนดีกันกลับมาคบกันเหมือนเดิมนะ มันเหมือนว่าความรักความสัมพันธ์ที่มัน ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องนะคะไม่มีวันสิ้นสุดนะมันมีความมั่นคงด้วยนะคะ10เหรียญเข้ามานะคุณมีความสุขในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มากเลยนะคะมันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัวนะหรือว่าอีกในหนึ่งนะในบางคู่นะคะมีความพร้อมมากนะพร้อมที่จะแต่งงานพร้อมที่จะมั่นนะพร้อมที่จะ สร้างครอบครัวร่วมกันแล้วนะคะในตอนนี้เนาะ2ถ้วยยิ่งเข้ามาตอกย้ำนะว่าคุณและเขาเป็นคู่ที่ถูกใจกันเป็นคู่ที่มีความสุข ระหว่างคุณและเขามันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบบ happy ending เข้าใจนะเข้าใจกันทัศนคติมุมมองนี่แบบ ตรงกันสุดๆนะคะ มันเป็นความเข้าใจ ระหว่างคู่ของคุณน่ะ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันดำเนินมาอย่างด้วยความเข้าใจด้วยความที่คุณเจอกัน คุณมีความรู้สึกว่าคุณถูกใจกันตั้งแต่แรกเห็นนะสำหรับคนคนนี้นะคะ The World เข้ามานะ มัน เป็นสถานการณ์ที่คุณได้เรียนรู้รู้จักความรักมากขึ้นนะ คุณรู้แล้วว่าคุณต้องการอะไรสำหรับความรักความสัมพันธ์นะ เหมือนกับว่าคุณโตขึ้น ทัศนคติมุมมองมันดีขึ้น มันเหมือนคุณได้เรียนรู้ใจกันนะ ระหว่างคุณกับเขาทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัวมากนะคะ ในตอนนี้เนาะ สามเหรียญเข้ามาตอกย้ำนะว่าคุณกำลังวางแผนที่จะสร้างอนาคตร่วมกันนะคะ หรือในบางคู่นะอาจจะถึงขั้นที่เตรียมงานแต่งงานแล้วก็อาจจะเป็นไปได้นะ มันเหมือนคุณและเขาทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัวมันมั่นคงไปหมดแล้วนะคะ ในตอนนี้เนาะ Justice Justice เข้ามา ความรักความสัมพันธ์ทุกอย่างมันชัดเจน มั่นคง แล้วก็มีความเขาเรียกอะไร มันเหมือนกับว่าคุณและเขามันมีความ ซื่อสัตย์ มันมีความมั่นคงให้แก่กันนะ กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ยังไงแล้วคุณมองว่าเขาเป็นคนที่ใช่ เขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะ ไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้จากนี้แล้วนะคะ สเต็งเข้ามาตอกย้ำนะ ยังไงแล้วเขาจะอยู่กับคุณไม่ไปไหน ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่เข้าใจกันยังไงนะ เขายัง เขาเรียกอะไรอะ เขายังอยู่ใต้อานัตของคุณนะคะ ไม่ว่าเขาจะเจ้าชู้มาเกเรมาหรือว่า เหมือนกับมีคนเข้ามาให้เขาเลือกเยอะแค่ไหน เขาก็ยังเลือกที่จะอยู่กับคุณ ที่จะอยู่เคียงข้างคุณ ที่จะเลือกคุณเป็นคนรักนะ The Lover ความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างหลงไหลกันนะ ต่างคนต่าง เขาเรียกอะไร มีความเข้าใจกัน ไม่สามารถที่จะตัดขาดกันได้แน่นอนนะคะ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งที่มันแน่นแฟ้นนะ มันมีสายใยผูกพันกันนะคะ ที่ไม่สามารถที่จะ เลิกรากันได้นะ The Fool เข้ามา ไม่ว่าคุณจะพบอุปสรรคปัญหาใดๆก็แล้ว แต่ตอนนี้คุณพร้อมมาก คุณพร้อมที่จะสู้ คุณพร้อมที่จะไปต่อกับคนคนนี้นะ ไม่ว่าหนทางข้างหน้ามันจะมีอุปสรรคแค่ไหน คุณพร้อมที่จะสู้ คุณพร้อมที่จะลุยนะคะ คุณไม่รู้แหละว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณขอมีความสุขให้มากที่สุดในตอนนี้นะ สำหรับความรักในตอนนี้ที่คุณมีนะคะ The Hierophant เขาเป็นคนที่ มีความเขาเรียกอะไรสุขุมนุ่มลึก เป็นคนที่น่าค้นหานะ แล้วก็เป็นความรักมุมมองทัศนคติแบบผู้ใหญ่นะคะ มันเป็นความรักที่ไม่หวานไม่โรแมนติกนะ แต่มันเป็นความรักที่มั่นคง เขาเป็นคนที่มีความมั่นคงพอสมควรเลยนะ แล้วก็ เขาเป็นคนที่อาจจะเอาแต่ใจ อาจจะมีอีโก้ อาจจะชอบออกคำสั่งคุณนะ แต่อย่างไรก็แล้ว ยังไงแล้วเขาก็ยังมี ทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณต้องการนะ มันเหมือนว่าตรงสเปคคุณตรงกับใจคุณนะ เหมือนอยู่ใกล้เขาแล้วคุณรู้สึกอบอุ่นใจรู้สึกมีความสุขนะคะ ค่ะสำหรับเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์นะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูฟู มันดูพร้อมไปหมดนะ ระหว่างคุณและเขานะคะ มันมีความสุขความลงตัว มีทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเข้าใจกัน มันเหมือน ทัศนคติมุมมองทุกอย่างมันปรับจูนตรงกันหมดแล้วนะ แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่พร้อมมากนะคะ พร้อมที่จะสร้างครอบครัวร่วมกัน พร้อมที่จะ วางแผน มันเหมือนกับมีการพูดคุยตกลงกันเรื่องวางแผนการมั่นการแต่งงานแล้วนะในตอนนี้เนาะ ยังไงแล้วเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะ เขาเป็นคู่ที่ถูกใจคุณมากที่สุดในตอนนี้นะคะ ค่ะ Mika ขอให้ชาวราศีกันย์นะคะ สมหวังในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ แล้วมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ